สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ Formation 4-1-4-1 และก็ Formation 4-1-3-2 ครับณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 26 ตุลาคม 2567 นะครับก็จะมารวบรวมแผนการยืนนะครับ Formation 4-1-4-1 และก็ Formation 4-1-3-2 ในสัปดาห์นี้มาให้พวกเราเล่นกันครับคลิปนี้ขอสัก100ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นไปด้วยนะครับไปดูนะครับว่าแผน formation 4-1-4-1 แล้วก็ 4-1-3-2 ในสัปดาห์นี้มีแผนอะไรบ้างนะครับหลายแผนก็จะเปลี่ยนทีมอยู่นะครับโอเคไปดู formation 4-1-4-1 กันก่อนเลยครับไปดูตัวแรกครับหน้าเดียวหลัง4นะครับรหัสแผน 1-16-1 ไปที่แต่สโมสร ไป team setting ไปที่เบทีมครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปต่อไปครับ16ครับเลือกที่ตรงนี้นะครับ other ครับกดเข้าไป1ครับเลือกที่สโมสรลิเวอร์ตัน YB รหัสแผน 1-16-1 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-5-1 ครับถ้าจะได้ formation 4-1-4-1 ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นกลางรับนะครับแนะนำเลยถ้าจะเล่นแผนนี้นะครับเปลี่ยนเป็นกลางรับ1ตัวจะโอเคเลยนะครับจัดไปครับรหัสแผน 1-16-1 สโมสรลิเวอร์ตัน YB ครับไปดู formation นี้ครับนี่ผมก็ใช้เหมือนกันนะครับเทคนิค long ball แล้วก็ long ball counter รหัสแผน 48-21 ไปที่แต่สโมสรไป team setting ไปที่ base team ครับสี่ตัวแรกเลือกที่เอเชียโอเชียเนียต่อไป8ครับเลือกที่ National 21ครับตามหาทีมชาติลาวนะครับรหัสแผน 48-21 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-1-4-1 ที่การยืนแบบนี้เลยครับรับแน่นๆสวนกลับตึงๆครับเทคนิค long ball แล้วก็ long ball counter รหัสแผน 48-21 ทีมชาติลาวครับไปดู formation นี้ครับปีกจะยืนสูงเลยนะครับแหมเทคนิค quick counter ด้วยรหัสแผน 5-1-13 กดที่สโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับหาตัวแรกเลือกที่ทวีปแอฟริกาต่อไป1ครับเลือกที่ National 13ครับตามหาทีมชาติโซมาเลียรหัสแผน 5-1-13 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-1-4-1 ที่ปีกยืนสูงแบบนี้ครับเทคนิค quick counter จะจ๋าเลยรหัสแผน 5-1-13 ทีมชาติโซมาเลียครับไปดูแผนแบบนี้ครับแต่เป็นหน้าต่ำ1ตัวครับเทคนิค quick counter เหมือนกันรหัสแผน 4-7-4 กดไปที่สโมสรไป team setting ไปที่เบติครับ 4ตัวแรกเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ต่อไป 7 ครับเลือกที่ National Option National ครับเลือกที่ AFC Champions League 2 ครับกดไป 4 ครับเลือกที่สโมสรที่ 4 ครับรหัสแผน 474 โอเคกด done ไป back กลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็น formation 4-1 4-1 ที่มี หน้าต่ำ1ตัวครับเทคนิค Quick Counter ครับรหัสแผน 474 มาดูแผนนี้ครับจะคล้ายๆทีมชาติลาวแต่ปีกยืนสูงกว่านิดนึงครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับเทคนิค long ball และก็ long ball counter เหมือนกันครับรหัสแผน 472 กลุ่มที่แต่สโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ 4ตัวแรกเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ต่อไป 7 ครับเลือกที่ AFC Champions League 2ครับก็ไป 2 ครับเลือกที่สโมสรที่2รหัสแผน 472 กด done ไป back กลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-1 4-1 ที่ปีกยืนต่ำลงมานิดนึงครับเทคนิค long ball ครับรหัสแผน 472 ไปดู formation นี้ครับนี่มีกลางรุก 2 ตัวนะครับเรียงกันเลยเป็นแผนหนึ่งที่ ชอบใช้เหมือนกันนะครับเทคนิค long ball counter รหัสแผน 466 ไปที่สโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ 4ตัวแรกเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ต่อไป 6 ครับเลือกที่ AFC Champions League ครับก็ไป ต่อไป 6 ครับเลือกที่สโมสรยูซานฮุนได FC รหัสแผน 466 กด done ไป back กลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-1 4-1 ครับนี่ครับกลางรุกนะครับ สามารถตรงนี้นะครับเซนเตอร์ฟิลสามารถเป็นกลางรุกได้นะครับทั้ง 2 ตัวเลยแบบนี้ครับ ลุกรับดีนะครับตัวนี้แต่ กลางรับแนะนำให้เป็น anchorman หรือถ้าไม่ใช่สาย anchorman ก็ตั้ง Individual Instruction เป็น Anchoring นะครับเทคนิค long ball counter ครับรหัสแผน 466 สโมสร ยูซานฮุนได FC ครับไปดูแผนนี้ครับ formation 4-1 4-1 ครับที่กลาง อาจจะเป็น เซนเตอร์ฟิลสามารถเปลี่ยนเป็นกลางรับได้นะครับเทคนิค quick counter รหัสแผน 188 กลุ่มที่แต่สโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปต่อไป 8 ครับเลือกที่ตรงนี้นะครับลีกเอิงดิวิชั่น2ครับกดเข้าไป แล้วก็สโมสรที่ 8 ครับนี่สโมสรนี้นะครับสโมสรทรัวครับรหัสแผน 188 กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-1 4-1 ครับหน้าเดียว 1 ตัวครับแล้วก็ตำแหน่งเซนเตอร์ฟิลสามารถเปลี่ยนเป็นกลางรับได้นะครับจัดไปครับเทคนิค quick counter รหัสแผน 188 ไปดู formation นี้ครับจะคล้ายๆกับ formation ของสโมสรยูซานฮุนไดนะครับแต่กลาง รับกลางรุกนะครับจะยืนต่ำลงมานิดหนึ่งครับเทคนิค quick counter รหัสแผน 1 11 14กลุ่มที่แต่สโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ต่อไปครับ 11 ครับเลือกที่ตรงนี้ครับซีรีส์ BKT กดเข้าไป 14 ครับตามหาครับพี่น้อง เลื่อนลงมาครับหาสโมสรนี้นะครับรหัสแผน 1 11 14 กดดันไป back กลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-1 4-1 ครับนี่สามารถเปลี่ยนเป็นกลางรุกได้ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับนี่ตามนี้ครับกลางก็ยังหุบเข้ามานิดนึงครับเป็นแผนใหม่ประจำสัปดาห์นี้ด้วยเทคนิค Quick Counter ครับรหัสแผน 1 11 14 ไปดู formation 4-1-3-2 กันบ้างครับซึ่งเป็น formation ที่เปลี่ยนทีมอยู่ ทุกสัปดาห์เลยนะครับไปดู การยืนแรกนะครับเทคนิคแรกครับถ้าใครเล่นเทคนิค long ball counter แนะนำทีมนี้ครับรหัสแผน 4-6-17 ไปที่สโมสร ไป team setting ไปที่ไปที่ครับ สี่ตัวแรกเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ต่อไป 6 ครับเลือกที่ FC Champion League ครับเข้าไป 17 ครับ ตามหาสโมสรนี้นะครับพี่น้องตรงนี้นะครับรหัสแผน 4-6-17 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป จะเป็น formation 4-1-3-2 ครับถ้าใครเล่นเทคนิค long ball counter แนะนำทีมนี้นะครับรหัสแผน 4-6-17 ครับไปดูอีกทีมหนึ่งครับเทคนิค long ball counter เหมือนกันครับรหัสแผน 3-1-17 กดไปที่สโมสร ไป team setting ไปที่ไปทีมครับ3ตัวแรกเลือกที่ North and Central America ไป1ครับเลือกที่อเมริกันลีกครับกดเข้าไป 17 ครับตามหาพี่น้องเลื่อนลงมาครับสโมสรวอชิงตัน DC BR รหัสแผน 3-1-17 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปนี่ครับกดเป็น formation 4-1-3-2 อีกทีมหนึ่งครับถ้าใครเล่นเทคนิค long ball counter แนะนำทีมนี้ครับพี่น้องต่อไปครับถ้าใครเล่นเทคนิคเอาไว้แนะนำทีมนี้นะครับรหัสแผน 2-5-15 กดที่สโมสร ไป team setting ไปที่ ไปทีมครับ2ตัวแรกเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกา ต่อไป5ครับเลือกที่อาร์เจนตินาลีกครับเข้าไป15ครับเลื่อนลงมาข้างล่างครับพี่น้องนี่สโมสรนี้นะครับรหัสแผน 2-5-15 กดดันไป back กลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้กด default ไป จะเป็น formation 4-1-3-2 อีกทีมหนึ่งครับถ้าใครเล่นเทคนิคเอาไว้แนะนำทีมนี้ครับรหัสแผน 2-5-15 ไปดูอีกทีมหนึ่งครับถ้าใครเล่นแท็กติก Quick Counter แล้วก็ possession game แนะนำทีมนี้ครับรหัสแผน 2-2-14 กดที่สโมสร ไป team setting ไปที่ไปทีมครับ2ตัวแรกเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกา ต่อไป2ที่2เลือกที่ลีกบราซิลครับกดเข้าไป 14 ครับเลื่อนลงมาข้างล่างครับหาสโมสรนี้นะครับรหัสแผน 2-2-14 กดดันไป back กลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 4-1-3-2 อีกทีมหนึ่งครับถ้าใครเล่นแท็กติก possession game ก็ Quick Counter แนะนำทีมนี้ครับรหัสแผน 2-2-14 ไปดูกลางเรียงกันหน้าคู่ครับ formation 4-1-3-2 นะครับแท็กติก Quick Counter จะจ๋าเลยรหัสแผน 4-5-2 ที่สโมสร ไป team setting ไปที่เบทีมครับ 4ตัวแรกเลือกที่เอเชียโอเชีย ต่อไป 5 ครับเลือกที่ Other ครับเข้าไป 2 ครับเลือกที่สโมสรที่ 2 ครับรหัสแผน 452 กด done ไป back กลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้ครับกด default ไป เป็น formation 4-1-3-2 ครับการรับหนึ่งตัวหน้าคู่ปีก 2 ข้างเรียงกันครับเทคนิค quick counter จ๋าๆเลยรหัสแผน 4-5-2 ครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ10 แผน formation 4-1-3-2 แล้วก็ formation 4-1-4-1 ประจำสัปดาห์นี้ครับถ้าใครอยากได้แผนการยืนลักษณะไหนนะครับเทคนิคอะไร หรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม efootball Mobile เพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชม ครบทุกคนแน่นอนครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นรูปแบบด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ